สวัสดีครับเพื่อนๆแหมฮุนซวยตอนนี้กำลังช็อกเลยนะครับ ตั้งตัวไม่ทันนะครับแหมเลิกหลอนลืมไปเลยครับ เรื่องไอ้ว่าวจุฬานะครับที่อยู่ๆเนี่ยมันบินๆมานะครับแล้วก็มาหล่นอะไรหรือไม่รู้นะครับมีทรงมีซากกันนะครับเพื่อนๆหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำก็เรื่องอะไรล่ะครับเพื่อนกำลังเป็นไวรัลอยู่ในช่วงนี้นะครับก็คือกรุงพนมเปญนั่นแหละครับเพื่อนๆน้ำท่วมนะครับแหมเนื่องจากอะไรล่ะครับแหมนายทุนจีนเขามาขยายตึกมาสร้างตึกสร้างอาคาร มันเติบโตมันใหญ่โตนะครับอย่างรวดเร็วนะครับแล้วคราวนี้โครงสร้างพื้นฐานของประเทศชาตินะครับเนื่องจากว่ามันโตตามไม่ทันครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยก็เล่นเอาเงินไปซื้ออาวุธหมดเลยโอ้ยปัญญาอ่อนนะครับผู้นำแบบนี้แหละครับเพื่อนๆจะพาประเทศชาติเจริญ แต่ก็ดีแล้วแหละครับให้มันเป็นอย่างนี้ดีให้มันอยู่นานๆไว้ให้มันไปซื้อมาเรื่อยๆเดี๋ยวอาวุธมันก็พังไม่ต้องไปกลัวหรอกซื้อมาเนี่ยอีก 20 ปีมันก็ใช้งานได้ไม่เต็มที่แล้ว <laughs> โอ้โหของใหม่มีมาเรื่อยอยู่ตลอดเวลานะครับไอ้พวกนี้มันก็คิดไม่ได้นะครับขอให้มีไว้ก่อนนะครับไม่รู้จะไปรบกับใครนะครับเพื่อนๆคราวนี้แหละครับชาวพนมเปญเขาก็เดือดร้อนนะครับอันนี้พอแอดไปดูโหแอดต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็ขอให้วิกฤตเนี้ยมันผ่านพ้นไปนะครับแหมถึงว่าไทยกับเขมรนะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องมนุษยธรรมนะครับเพื่อนๆมันเรียกเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั่นแหละจะถูกจะผิดยังไงมันก็ต้องวางความรู้สึกไว้ก่อน เพราะอะไรล่ะครับที่มันเกิดความทะเลาะกันบาดหมางกันเนี่ยเรื่องจากอะไรล่ะครับเพื่อนๆถ้าเรามองให้ลึกถึงแก่นแท้ของเหตุการณ์ทั้งหมด มันก็เกิดจากไอ้ฮุนซวยคนเดียวแหละครับก็คือเกิดจากผู้นำนั่นแหละครับที่วางตัวไม่เหมาะสมนะครับกับการเป็นผู้นำนะครับโดยการทำ fake news บ้างใส่ร้ายป้ายสีประเทศเพื่อนบ้านบ้างนะครับมีการไปสนับสนุนพวก IO นะครับให้ทำคอนเทนต์นะครับเพื่อให้คนเขมรเนี่ยเข้าใจผิดนะครับแล้วก็มีแบบเรียนในตำราประวัติศาสตร์เนี่ยที่ผิดเพี้ยนไปหมดเลยนะครับ <laughs> โอ้โหจนกระทั่งวัฒนธรรมนะครับแม้จะกระทั่งอาหารนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแม้แต่เรื่องหนังเรื่องละครเรื่องบทประพันธ์ใดๆนะครับก็มั่วอีเละอีตุงตุงนางไปหมดเลยนะครับมันก็เลยทำให้พวกชาวทาสเนี่ยไม่เข้าใจนะครับก็หลงละม้อยคล้อยตามแหละครับสนุกสนานไหลไปอันนี้เราเข้าใจได้ แต่ว่าถ้าน้ำท่วมเนี่ยเรื่องนี้เราต้องเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับถ้าจะพิมพ์คอมเมนต์รบกวนนะครับอย่าไปคอมเมนต์ด่าชาวเขมรในช่วงนี้นะครับให้ไปด่าไอ้ผู้นำนู่นไอ้ฮุนซวยนู่นนะครับ <laughs> โอ้โหก็เพราะอะไรล่ะครับโอ้โหบริหารได้ดีเหลือเกินโอ้โหบริหารเนี่ยประเทศนี่แหมฉลาดส่องใส <laughs> โอ้ยปะต้อยโล่ตาปอนแหมคิดได้ยังไงนะครับได้เงินมาจากประเทศไทยเนี่ยในการส่งมนุษย์เนี่ยนะครับส่งแรงงานชาวทาสเนี่ยเข้ามาเป็นแรงงานเนี่ยจริงๆได้เงินกลับไปเนี่ยจริง ๆ ต้องไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับเพื่อนๆไปสร้างอาชีพให้คนเขมรนะครับให้เงินเนี่ยมันหมุนเวียนนะครับบอกตรงๆเลยนะครับไม่ใช่เอาไปซื้อเหล็กซื้ออะไรเข้ามานะครับแล้วก็มาเอามาขับเวลาใกล้เลือกตั้งเนี่ยเอามาโชว์นะครับแล้วก็อาละวาดทะเลาะเข้าไปทั่วนะครับแหมล่าสุดไปทะเลาะกับอะไรล่ะครับแต่ก่อนหน้านั้นทะเลาะกับเราอยู่ดีๆนะครับอยู่ๆก็ทะเลาะกับไทยไม่ได้เฮ้ยไทยเขากวาดล้างแรงงานน่ากลัวว่ะเฮ้ยไปทะเลาะกับไอ้ว่าวจุฬาฝั่งเวียดนามดีกว่า โอ้ยแหมสร้างคอนเทนต์เบลเลอร์เบล่าใหญ่โตเลย แล้วชาวเขมรเขาตื่นเต้นไหมล่ะครับเพื่อนเขาไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเขาหลับหลับตื่นตื่นสะดุ้งเสร็จปุ๊บหายใจลงไปเฮือกหนึ่งปึ๊บกลืนน้ำลายไปทีหนึ่งอ๋อไม่มีอะไรโอ้โหท่านนายก สมเด็จท่านน่ะเขาคงนอนละเมอ โอ้โหแม่น้ำตาจะรั่วนะครับ ชาวท่านะครับจริงๆอ่ะเขาไม่ค่อยได้สนใจหรอกนะครับ ตอนนี้ก็คอมเมนต์ด่ากันแหมสนุกสนานเอามันเลยนะครับสาดกันไปสาดกันมานะครับ เพราะว่ามันใกล้เลือกตั้งครับเพราะอะไรล่ะครับ โอ้โห พวกกูก็ลำบากจะตายอยู่แล้วแหมกันดารก็กันดารนะครับแหมพวกมึงบริหารประเทศกันยังไงวะบริหารยังไงก็ไม่รู้ไปไปมามาน้ำท่วมนะครับ <laughs> โอ้ยแหมถมบ่อถมทะเลสาบไปหมดนะครับ ขยายไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีแผนรองรับนะครับเขาก็บ่นกันเลยครับเพื่อนเพราะอะไรล่ะครับเขาเดือดร้อนนะครับ อันนี้เราต้องเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ อย่าไปคอมเมนต์ด่าพวกชาวเขมรในช่วงนี้เลยนะครับ เราก็ด่าไอ้ลูกพี่มันนั่นแหละครับไอ้หุ่นซวยนั่นแหละครับ เพราะว่าแม่ถือว่ามันเป็นการบริหารที่แม่ราชการที่ผิดพลาดนะครับ รุนแรงนะครับ เพราะอะไรล่ะครับโอ้โหน้ำมันท่วมไปทั่วเลยนะครับ ไปตรงไหนก็ท่วม แล้วประเทศทาสเนี่ยนะครับบอกเลยนะครับ ตอนนี้บอกตรงนะครับฝ่ายความมั่นคงของเราอ่ะควรจะ เฝ้าระวังเป็นอย่างดีเพราะอะไรล่ะครับ เดี๋ยวพวกข้าเนี่ยนะครับมันไม่มีงานไม่มีการทำนะครับ คราวนี้มันต้องอพยพข้ามมาแล้วมันจะนำพาหะนำโรคนะครับเพื่อนๆที่เราไม่คาดคิดเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้น่ากลัวเพราะว่าน้ำท่วมอะครับเพื่อนมันก็ต้องมีโรคมีพาหะมีอะไรอยู่แล้วแล้วประเทศนี้นะครับเพื่อนเรายังไม่รู้เลยว่าระบบสาธารณสุขของประเทศนี้นะครับเพื่อนๆมันจะเป็นยังไงนะครับว่ามันจะดูแลประชาชนได้ทั่วถึงหรือไม่นะครับอันนี้เราสามารถสันนิษฐานได้ เป็นการที่ดีนะครับเพื่อป้องกันไว้ก่อนควรจะตรึงชายแดนเอาไว้นะครับให้มีการลาดตระเวนที่บ่อยครั้งและถี่ขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้ไอ้โรคอย่างเท้าชงเท้าชาไอ้โรคอะไรก็ช่างอะที่มันชอบเกิดอยู่ไอ้ประเทศนี้นะครับไอ้ประเทศกันดารเนี่ยมันจะหลุดรอดเข้ามาในประเทศไทยแล้วมันจะสร้างความเสียหายมันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยแล้วก็ประเทศไทยนะครับและก็สร้างความเสียหายให้เศรษฐกิจของเราในกรณีที่บังเอิญเราควบคุมได้ไม่ทัน หรือว่าช่วงระหว่างที่พวกเราเนี่ยกำลังจับจ้องนะครับทุกสายตาเนี่ยกำลังจ้องมองไปที่ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยเดี๋ยวเผื่อไอ้พวกนี้มันทะลักไหลเข้ามาตายเลยนะครับโรคระบาดโรคอะไรเราก็ไม่รู้สารพัดเลยประเทศเนี้ยมีทุกอย่างโคตรน่ากลัวเลยนะครับ <laughs> โอ้โหแม่น้ำตาจะไหลนะครับและไอ้พวกนี้มาถึงเป็นไงครับเพื่อนโอ้เข้ามาถึงใจกลางเมืองเลยนะครับเข้ามาถึงกรุงเทพนู่นแหละครับบัตรเบิดก็ไม่มีหรือว่ามีบัตรอะไรก็ช่างแหละครับผู้ที่มีหน้าที่ในการดูแลนะครับควรจะเฝ้าระมัดระวังไว้ก่อนเลยนะครับแหมแอดหมื่นก็และเพื่อนๆชาวไทยก็ขอฝากให้ท่านที่ทำหน้าที่นะครับช่วยเข้มงวดหน่อยนะครับรอบช่วงนี้เลยนะครับอันตรายที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆเราไปเข้าเรื่องไอ้หุ่นซวยกันต่อเลยนะครับนี่แหละครับคือการบริหารราชการแผ่นดินที่ไม่มองอนาคตครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้โอ้โหโวยวายนะครับแหมทำคอนเทนต์นะครับจ้างพวก IO นะครับแหมมาปั่นประสาทประเทศไทยนะครับจนคนไทยเนี่ยเขาเกลียดเขมรแทบจะทั้งประเทศแล้ว <laughs> <laughs> น้ำตาจะไหล แล้วคราวนี้พอเดือดร้อนเนี่ยต่อไปจะเอาเงินที่ไหนนะครับ แล้วถ้าเกิดคนไทยเขาไม่สนับสนุนแรงงานต่างด้าวแล้วตอนนี้ครับเขาจะเฮ้ยจะซื้อของเขามองแล้วน้องเป็นคนที่ไหนเนี่ยพูดเป็นสำเนียงอะไรไหนฟังที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาไม่อยากซื้อไม่อยากช่วยแล้ว ต่อไปพวกคุณจะลำบากนะครับ <laughs> ทำอะไรเนี่ยไม่ได้คิดหน้าคิดหลังนะครับ เนี่ยแหละครับคือผู้นำที่ตื้นๆโง่ๆนะครับ <laughs> โอ้ยแหมน้ำตาจะไหลนะครับแอดไม่รู้จะสรรหาอะไรมาบอกนะครับแหมอายุปูนนี้แล้วโอ้โหแก่ใกล้จะตายอยู่แล้วนะครับโอ้โหน้ำตาจะร่วงนะครับโอ้โหหำก็ไม่แข็งแล้ว เยี่ยวเนี่ยยังไม่เลยหัวไม่โป้งตีนเลยนะครับแหมยังซ่าอยู่โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นแทนที่จะทำตัวเป็นบุคลากรที่ดี เป็นผู้นำที่ดีของประชาชนนะครับไม่ใช่นะครับแหมชอบไปเป็นอันตพงอันธพาลแหมยังโชว์กลางอยู่ ลืมไปแล้วมั้งแหมว่าตัวเองเนี่ยแก่แล้วนะครับฟันเฟิร์นก็ไม่ค่อยจะเหลือแล้วนะครับคนเราอันนี้พูดตามความเป็นจริงนะครับพูดตามเนื้อผ้านะครับไม่ใช่ว่ามาใส่ร้ายป้ายสีกัน มันเป็นธรรมดาสัจธรรมครับเพื่อนๆคนเราแหมเกิดมามันก็ต้องแก่แหละครับต้องชรานะครับแต่ว่าคุณจะสร้างอะไรไว้ล่ะให้กับประเทศที่คุณอยู่นะครับ <laughs> แหมน้ำตาจะไหลนะครับพอชาวท่าก็เห็นก็โอ้ต่อไปก็โอ้ต่อไปจะไปหวังพึ่งพาใครได้เหรอครับเพื่อนต่อไปเขมรในอนาคตก็ต้องมีปัญหาอีกแล้วครับเพื่อนมันจะสงบได้ยังไงเพื่อนก็มันเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะครับไม่มีผู้นำที่มีความยุติธรรมหน่อยถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมด แต่จริงๆอ่ะด้วยจริยธรรมคุณธรรมมันต้องมีบ้างนะครับไม่ใช่มาใส่ร้ายประเทศเพื่อนบ้าน มาเคลมวัฒนธรรมประเทศเพื่อนบ้านนะครับมากล่าวหาประเทศเพื่อนบ้านอย่างนี้นะครับโอ้โหสภาวะวุฒิผู้นำมันไปไหนหมด <laughs> โอ้โหแหมคนอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆที่คนทั่วไปเนี่ยเขาจะเคารพนับถือนะครับบอกตรงๆนะครับถ้าไม่มีปืนในมือนะครับโอ้โหไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับไปร้องเพลงดีกว่า กินละไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละซองสองซองกูละเกียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่งเนี่ย